อ่ะ
ก็สวัสดีนะนะที่มีเกมที่มีใจรักในเกมกีฬาตกปลานะครับ นี่เป็นอีกทริปหนึ่ง ที่เรามา ต่อหม้อ
เอาหม้อไหนครับวันนี้
เอ่อวัดกลางครับ
อ๋อแล้ววันนี้ใช้เหยื่ออะไรครับเนี่ย
โอ้โหวันนี้ฮะ นี่กระปุกนะไม่ใช่กะปินะ
<laughs> เหยื่อเหยื่อยังไงครับ
เยี่ยมมาก โอ้โห
โอ้โห ใช้ได้เลยไหมครับ
ใช้ได้เลย
แล้วส่วนนี้ปลาปลากินไหมครับปลาหอมไหม
ปลากดครับวันนี้ปลากด นี่กะเลยปลากดเลยวันนี้
นะครับ อืม
ก็ลงไปสองคันละ
เมื่อกี้มีมีมีเขาบอกมีปฏิกิริยาปลายคันเป็นยังไงครับ
อ่ามัน วูบไปแล้วเมื่อกี้วูบไปแล้ว
ลมหรือเปล่าครับดูเลย
ยังไม่ได้แดกข้าวเลย
วันนี้ ต้องการปลาอะไรครับวันนี้มามาล่าปลาอะไรครับ
วันนี้ปลาหนังอย่างเดียวเลยฮะวันนี้ปลาหนังอย่างเดียวเลย
อ๋อปลาหนังเพราะเหยื่อนี้เราปลาหนังอย่างเดียวนะครับผม
อ่าใช่ครับปลากดเทโพปลาลึง
อ๋อได้หมดเลยเหรอครับ
ได้หมดเลยครอบครอบเลยนี่
อ๋อ
ดูสายตาผมต้องต้องมองมองไปคันตลอดฮะ
อะไรครับ อ๋อนี่ก็บรรยากาศนะครับผม วันนี้อยู่นั่งกลางเลยครับผมกลางแม่น้ำ แล้ววันนี้เวลาปวดขี้ขี้ปวดขี้ขี้ยังไงครับเนี่ย
ย่อนตูดลงน้ำเลยครับ
โอ้
เป็นการอ่อย
มันเริ่มมาแล้วครับเนี่ย
การอ่อย
จะเรียกป้าบ่อยๆตั้งแต่ป้าจะตีหัวแตกครับผม
ถ้ามี เม็ดข้าวโพดหรือใบกะเพรามาหน่อยนะโอ้โห
ต่อยกันตุ๊บตุ๊บตับเลยไงครับ
เป็นการอ่อยอ่อยไว้
โอ้โห โอ้ยไม่ไหวแล้วครับผม
เรียกโทรเรียกป้าปฐมพยาบาลด่วนเลย
เริ่มมาแล้วครับพ พม่าเริ่มตีครับผมโอ้โห
อย่าให้เฉียดแป้นนะครับ
อยู่ตั้งอยู่อยู่ตั้งนานก็ไม่ปวดครับผม พอพอขึ้นเป็ดปุ๊บมาครับครับ เอาเอาก็วันนี้ขอให้ได้มันหมานนะครับผมเดี๋ยวจะโชว์ผลงานครับ ยังไงครับผมงาน
ฝากถึงเซียนโอ๊ตนะ
เซโนด้วยครับผม
เซียนโอ๊ตขาอ่อนน่ะ
เออ
ดูดูของจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีผลงานที่จะเอามาโชว์นะครับผม
ได้ครับ
อ่าครับครับครับ